สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามารายงานการก่อสร้างอาคาร พระประจำวันต่อนะครับ แล้วก็อีกชิ้นงานหนึ่งคือการทำป้ายประวัติวัดเกาะแก้วเวฬุวันนะครับ ไปตามติดตามชมกันนะครับ ครับวันนี้ป้ายนะครับ ที่ เราเริ่มต้นจากการตั้งเสานะครับ ตีแบบแกะแบบแล้วก็มา ก่ออิฐแดง แล้วก็ทำคานล่างนะครับ เสร็จแล้วก็ทำ ก่ออิฐข้างบนฉาบขึ้นมาเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะรอในตอนนี้จับเสียมนะครับ จับเสียมมุม ทั้งแนวตั้งแนวนอนเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะ พร้อมนำ ฉาบขั้นสุดท้ายแล้วก็นำแผ่นป้ายหินอ่อนแกะสลักประวัติวัด มาติดไว้ที่นี่ แล้วก็ต่อบัวขึ้นไปให้ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปติดตามที่อาคาร ฐานพระประจำวันกันนะครับ ที่อาคารพระประจำวันนะครับ ตอนนี้ ได้นำกระเบื้อง นะครับ ได้นำกระเบื้องมาลงไว้แล้วนะครับ แล้วก็ การทำ ปูพื้นนะครับ ทำฝาขึ้นไป จับเสียมรอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างขนกระเบื้องลงไปก็สุภาพสตรีนะครับกำลังจะ แต่ว่าข้างบนนั้นเป็นผู้ชายกำลังลำเลียงกระเบื้องนะครับ กระเบื้องชนิดนี้เป็นพิเศษนะ
จับท้องให้ดูหน่อย
ครับนี่นะครับ ตรงข้างล่างนะครับ จะมีที่เกาะกันกับจันทันนะเป็นหยักไว้นะครับ มีรอยหยักได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็มีรูไว้สำหรับร้อยลวด ตรงนี้ปกติก็จะใช้ตัวยิงก็ได้นะฮะ ใช้ตะปูเกลียวนะครับ หรือใช้ลวดผูก ครับรูตรงนี้นะครับ สำหรับ ยิงตะปูเกลียวหรือว่า คล้องลวดนะครับ เพื่อให้จับติดกับจันทันกับแปรนะครับ ครับงานนี้ก็จะเร็วนะครับ เพราะว่าการทำแบบไว้รอตรงล็อกพอดีนะ ตรงล็อกพอดี ครับลำเลียงแบบสายพานนะครับ รวดเร็ว ข้างบนก็วางเข้าล็อกเข้าล็อกเข้าล็อกหมดนะครับ ครับก็ต้องมีคนประคองช่วยถือกระเบื้องไว้รอนะครับ คนปูก็ปูด้วยแล้วก็ผูกลวดไปด้วยนะ ครับ ก็ร้อยลวดลงไปนะครับผูกม้วน ติดกันกับตัว แปลาน
แทงยิง ไปกลมยิงมาปลิ้นแตกกระเบื้องแตก
ทีนี้ถามว่านะครับถามไว้ล่วงหน้า พอปูเสร็จแล้วมีช่องว่างอยู่ข้างบน แผ่นสุดท้ายพอปูเสร็จแล้วคนลงจะลงแบบไหนครับเนี่ย ลายปูจากข้างล่างขึ้นบนขึ้นบนบนจนแผ่นสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วคนที่ปูอยู่ข้างบนนั้นจะลงได้ยังไง
ตอนนี้มุงยังย้อนกลับไปนู่นตอนนี้
ครับสำหรับอาคารหอฉันนะครับ
ยิงแปรติดน้ำไว้ก่อน
อันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้ง3ทิศ กันศาสตร์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เมทัลชีทก็เป็นรูปโค้ง ศัพท์เฉพาะวันนี้นะครับกระเบื้อง ที่ใช้มุง เขาเรียกว่าเอ็กเซรานะครับ ก็ต้องขอ ยุติรายงานตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไป และคลิกข้างใต้วิดีโอที่คำว่าติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ